ที่จะเข้าสู่เลข5เนี่ยสามารถที่จะมีสรีระร่างกายเท่ากับตอนที่เราประมาณสัก 20 ได้หรือเปล่า
การทำงานนะผมก็อยากจะมีแรงมีสุขภาพที่ดี และทำงานได้นานที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ
รูทีนของผมเนี่ยตื่นมามันไข่6ฟองนะครับตอนเช้าหลังงานมันเยอะมากก็ทำตุนเอาไว้อกไก่เอาข้าวโอ๊ตใส่ไมโครเวฟใส่น้ำปุ๊บออกมาตีไข่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกับข้าวโอ๊ตแล้วก็เทนิวติโปเข้าไปฮะ
โปรแกรมเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
หวาน อร่อย ทานง่าย
กำลังไปได้สวยเลยครับ
จริงครับนิวโปรทานง่ายแล้วมันมาเป็นซองไม่ต้องมานั่งตวงเองก่อนก็กินเวเออร์หลายๆยี่ห้อมันต้องมานั่งตวงเอง
รู้หรือเปล่าว่าคุณโบอ่ะมีเวลมูนะ
ดูก็ไม่ต้องเรียกผมเป็นพิธีกรข่าวแล้วมั้งเขียนอยู่บนกล่องขนาดนี้เวลมันคืออะไรก็ต้องไปศึกษาสร้างภูมิคุ้มกันต้องมีแล้วอไรซ่าบอกให้ทานแค่1เม็ดผมทาน3เม็ดอไรซ่า3เม็ดมัลติวิตามินนี่คือต้องมีแล้วชุดแรกในอาหารเช้านะครับก่อนนอน
ไอ้กับบอกไม่ได้
Lazy Night เมียคนใกล้ตัว
พ่อของตีน้อย
เดี๋ยวเมียบอ
อย่างนี้นะ
เนี่ยนะครับก็คือ
กว่า
การนอนเนี่ยเดี๋ยวเมียจะรู้ดีที่สุดมันมีบางช่วงของชีวิตของผมนอนประมาณสัก
ดูแลรับผิดชอบ เรื่องของการเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่แหละครับ
7-8 ชั่วโมงมันเป็นนอนที่แบบหลับๆตื่นๆเมียผมเพิ่งคุยกับผมเมื่อเช้านี้อย่าลืมไปบอกเขาด้วยนะว่าฉันพูดอย่างนี้บอกมันมีช่วงที่ผมเหนื่อยจัดๆอาจจะกรนพอหลังๆเขาสังเกตแทบจะไม่กรนเขาที่การนอนของผมจะประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคือผมใส่นาฬิกา track sleeping ด้วยนะฮะผลปรากฏว่า deep sleep เยอะมากขึ้นตื่นเช้ามาไม่งัวเงียเหมือนแต่ก่อน fresh พลังนั่นเนี่ยกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนเราสุขภาพไม่แข็งแรงมันทำไม่ได้เต็มที่สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมยึดถือมาตลอดโดยเฉพาะในช่วงที่จะเข้าสู่เลข 5นี้สุขภาพไม่ดีอะไรไม่ได้แน่นอนสุขภาพดีแล้วก็อยากจะส่งให้กับท่านอื่นๆ
แล้วก็ต้องเตรียมประเด็นต่างๆ เพราะต้องสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่เปลี่ยนหัวข้อไปทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละฮะความรับผิดชอบในเรื่องของงานและครอบครัวจึงทำให้ผมตระหนักถึงความสำคัญ
ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของ Legacy ในครั้งนี้
ถ้าใครมีเป้าหมายชีวิตคล้ายๆกับผมณตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าโปรแกรมดูแลสุขภาพ Reverse ของ Legacy นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมแนะนำครับ